ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับ คนนักว่าหัวใจเกษตรครับ ได้มาสูบน้ำใส่หญ้าพี่น้อง หญ้าเพียงโกลาเขียวงามแล้วครับ เขียวงามแล้วนะครับ นี่เป็น แปลงตัดนะครับ แปลงตัดผมเอาน้ำใส่ไว้นะครับ เขียวงาม ตลอดเลยนี่เป็นการเตรียมพร้อมไว้ให้ว่าได้กินช่วงเดือน กุมภามีนาเมษาไปพี่น้องนี่ครับ สูบน้ำใส่ นะครับน้ำอยู่ในป่าหญ้านี่แหละครับ เดี๋ยวไปเห็นพี่น้อง นี่เป็นการเตรียมพร้อมไว้นะครับถ้าบ่มีหญ้า ช่วงนี้พี่น้องครับนี่ น้ำครับถ้าบ่มีหญ้าช่วงนี้ผมว่า งัวกับบ่มีหญ้ากินเนี่ยครับ งัวกับบ่มีหญ้ากินเพราะว่า อยู่ทงไร่ทงนาเฮากะ บ่มีครับบ่มีหญ้ามีแต่ตอฟาง นี่ครับผมก็สูบใส่ เตรียมไปเบิดพี่น้องครับมีแต่น้ำ นี่ครับบรรยากาศฝากพี่น้องเฮา น้ำเต็มแปลงหญ้า นี่เขียวงาม ตลอดเลยนะครับ บรรยากาศเลยพี่น้อง อืม เขียว ข้างน้ำนะครับ น้ำ ใส่ไว้ทุกมื้อครับ นี่ชมเลยพี่น้องกำลังเขียวขึ้น บรรยากาศฝากพี่น้อง ถือว่าอากาศช่วงนี้ก็ ก็ยังครึ้มนะครับมีก้อนเมฆแต่ฝนก็บ่ได้ตกนะครับ บ่ได้ตกนี่ก็ สูบใส่ไว้ตลอดพี่น้อง นี่เขียวงาม แพงโกลาเป็นหญ้าที่ เจริญเติบโตเร็วครับแล้วก็ให้ ผลผลิตสูงต่อไร่นะครับ ผลผลิตสูงต่อไร่ผมเคยตัดนะครับ อายุได้สามเดือนพี่น้องไร่หนึ่งได้สองตันนะครับ ได้สองตันนะครับเพิ่นต้องได้อายุ สามเดือนนี่พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็จะได้น้ำหนักดี นะสูง แพงโกลานะครับช่วงนี้ก็คือ เอาน้ำเข้าไว้ครับถ้าบ่มีน้ำสูบใส่หญ้าก็จะบ่เขียวพี่น้อง นี่ครับเห็นได้ชัดเจนเลย จุดที่ ได้น้ำหลายๆพี่น้องครับหญ้าก็จะเขียวงามนะครับจุดที่ได้น้ำบ่ได้น้ำกับได้น้ำหน่อยนะครับหญ้าก็จะบ่ค่อยโป่งบ่ค่อยเจริญเติบโต นี่ครับ เห็นได้ชัดเจนนี่ครับแบ่งหญ้า นี่เตรียมพร้อมไว้ นี่เปียกกับบ่หลายครับนี่เปียกบ่หลาย บรรยากาศฝากพี่น้องเฮา กับแปลงหญ้าแพงโกลาครับ เขียวงาม ตลอดเลยนี่ก็ได้น้ำครับได้น้ำ นี่เริ่มเขียวขึ้นเห็นได้ชัดเจน ผ่านไปได้ อาทิตย์หนึ่งพี่น้องครับชมเลยครับนี่ บรรยากาศแปลงหญ้าแพงโกล่า ครับงาม ปลูกง่ายครับ ปลูกง่าย นี่ครับพ่อแห่งว่าได้กินช่วงนี้แหละครับ ต่อไปบ่มีหญ้าก็ตัดนี่แหละครับแพงโกล่า ครับท้ายคลิปนี้ครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับพรในดีพรในเลือดดลบันดาลพี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนก้าวว่าสวัสดีครับ